คนไปไหว้พระประจำจังหวัดของเรานะคะทุกคนวันนี้มาไหว้พระที่วัดพระโตค่ะทุกคนวรวิหารของ
ตอนนั้นหนูเห็นป่า แม่ หนูฟังหนูบ่ได้อะ
วัดพระโตค่ะลูก
เมื่อกี้หนูเห็นป่า
ใช่เขาเอาปลามาขายเพื่อที่จะบางคนเขาอยากสะเดาะเคราะห์เขาก็จะเอาปลามาขายตรงหน้าวัด อันนี้คือวัดพระโตนะคะ ทุกคนสวยงามมาก
เอาเขาเอามาขาย
วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตอนนี้ก็กำลังบูรณะ
ไปถูก
กันเยอะมาก นี่ด้านนี้
หนูว่าหนูจะเอาถูก
ไม่ เดี๋ยวเขาไปเอาข้างในลูก เดี๋ยวเข้าไปเอาข้างใน เป็น เป็นเอ่อ
อ่ะมันปัก
พระคู่บ้านคู่เมือง กรุณาถอดรองเท้าก่อนนะคะลูกค่ะ ถอดรองเท้าก่อนค่ะ มาฝากข้างนี้ลูก เดี๋ยวเราค่อยมาจุดธูปด้านนอก เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในก่อนนะทุกคน
เพิ่งเล่นสวนน้ำมาเสร็จ
อืม ถึงเพิ่งเล่นสวนน้ำมาเสร็จแบบเมื่อยแห้งเล่นจนอิ่มสองชั่วโมงกว่าก็เลยสิพาเขาเมืองมา
มาทำบุญ
เขาเมืองมากอะถือโอกาสมาไหว้พระนำเพราะว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่ไม่ได้มา
มาผู้ใดอยากโดน
นานแล้ว นานมากเลยที่บ่ได้เข้ามา คือสวยงามมากค่ะ
แม่เขาแบบพอ
เสียงดัง เสียงดัง หนูมาถึงแล้วนะ หลวงปู่ หนูมาถึงแล้วนะ ปกปักรักษาคุ้มครองหนูด้วยนะครับ เข้าไป เข้าไปเรื่อยๆอันนี้เป็นวัด วัดพระโต หรือเอิ่นชื่อเต็มๆว่า วัดมหาพุทธารามนะคะ พระอารามหลวงของอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษของเราคือผู้คนเขามาตลอดค่ะทุกคนจะมีกิจกรรมทุกอย่างก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เรื่องทางศาสนพิธีคือตรงนี้คือที่ที่เขามาทำทุกอย่างเลย ด้านนี้ก็จะเป็น เป็นโบสถ์เป็นวิหารต่างๆนานาคือสวยงามค่ะ และตอนนี้ก็กำลังบูรณะเยอะมาก มีโรงเรียนวัดด้วยนะ พวกพระเณรก็จะมาบวชเรียนก็จะมาเรียนอยู่นี่
อ้าว
มี
มีอีก
เรียนมีมีทั้งนักเรียนแบบนักเรียนแบบปกติธรรมดา แล้วก็มีนักเรียนเณรด้วยค่ะ
แม่ หนูหนูก็นึกว่ามันไม่แค่นี้มันยาว
ไม่มันยาวจนสุดนู่นเลย นั่นเนี่ย มีคนมาเคาะเห็นไหมเคาะระฆังให้มันดังตรงกลางวัน มาลูกมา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 เข้าไปข้างในก่อน เธอเคาะเธอก็เคาะให้มันกังวานสิ เธอมาเคาะเล่นเล่นทำไมอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวหนูแหม่มพาทุกคนเข้าไปดูข้างใน คือสวย คนดูสวย คนมาจุดธูป จุดธูปขอพรนะคะทุกคน พระสวลี พระอะไร อู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนก่อน
แม่
จะเรียกแม่ทำไมนักหนา
แม่นี่คืออะไร
ผ้าอะไรไม่รู้เหมือนกัน เรามาไหว้พระเฉยๆก็พอ เรามาไหว้พระเฉยๆก็พอ สวยไหม สวยมาก จะมีผู้คนเข้ามาตลอดไม่มีว่างเลยค่ะทุกคนวัดนี้ วัดพระโต อันนี้คือบูรณะใหม่นะ เมื่อก่อนเป็นสี เมื่อก่อนเป็นสีอีกสีหนึ่ง เป็นสีทอง แต่ตอนนี้ น่าจะเปลี่ยนใหม่ อะไร เธอยังไม่ได้เซียมซีเลย เธอจะมาจับก่อนได้ยังไง <laughs> อึกไส้ก่อน ประเทศไหนประเทศไหนอันเนี้ยเขาเรียกอะไรประเทศไหนเซียมซี เธอต้องมาไหว้พระพระพระก่อน แล้วเธอค่อย แล้วเธอค่อย ค่อยมาจับ
หนูขอไหว้อันนี้ได้บ่
เอาแล้วแต่หนูเลย แล้วตัวเลยระวังระวังมันจะชนน้าเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตาถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวมาทางนี้มานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่นี่พัดอย่าดื้อนะลูก พัดอย่าดื้อมานี่หาแม่ก่อนดูกราบก่อน ครับก่อน ครับกราบดีๆสามครั้งกราบดีๆสามครั้งกราบดีๆสามครั้งเลย วัดพระโตค่ะ วัดพระโต วัดคู่บ้านคู่เมืองของเรา คือแบบ คือแบบว่า มีแต่เหือ
แม่
สวยงาม
แม่
หืม
แม่หนูขอเหรียญบาทได้บ่หนูอยากเอาไปทำบุญหนูขอได้บ่เหรียญบาทหนึ่งหนึ่งหนูอยากทำบุญ
หนูอยากทำบุญเหรอ
ใช่
เวลามีคน เวลามีคนเขาหยอดเหรียญหรือธนบัตร ไอ้ลำโพงมันก็จะดังตามวันที่เขาหยอดลงไป มันก็จะดังแบบนี้ สวยงามค่ะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครที่อยากเข้ามากราบไหว้สักการะก็สามารถสามารถมาได้เด้อ สามารถมาได้
หนูขอหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวแม่ คลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาเพิ่นอ่าทำบุญไหว้พระก่อนนะคะ พาทุกคนมาเที่ยวชมวัดคู่บ้านคู่เมืองของเราค่ะ กว้างใหญ่มโหฬารมาก สวยงามค่ะ
แล้วหนูก็แพนไปตรงที่ทาง เอาในเดิมหนูจะเอาแค่
เอาแค่กำลังเราก็พอ ไปแล้ว
ทิพะมันตาพระอังวิยะยันตาเสติสังโฆรังเสสัญญาปิปริตยัง อาณาเขตังมิสัพพะสัพพทาสัพพปานินังสัพพโสปิ นิวาเรนติปะนิตันตัมพะนามาหิ ปุณณิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปะคะโห ทุตุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสสัทโท ปาปะคะโหทุตุปินังอากันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ
แสดงว่าสิ่งที่เราขอมันสำเร็จแล้ว
ถ้าหนูเรายก ขอให้หนูเป็นเด็กดี ยก ยกใช่ไหมลองตั้งใจดีๆขอให้ยกขึ้นด้วยเถิด
แบ่งจนขี้ออกกระบอก
แสดงว่าหนูทำไม่ได้เลยสิ ขอปกปักรักษาหนูด้วย หนูฟังด้วย จริง ตาตาตา
ตอนนั้นแม่แม่ยกขึ้นดู
ยกขึ้นแต่ว่ามันขึ้นบ่สุด ยังขึ้นบ่สุด มาเสี่ยงทายดูค่ะว่าถ้าหากว่าเรายกขึ้น เราจะได้ประสบผลสำเร็จหรือไม่ แต่ถ้าเราถ้าหากว่าพอขอแล้วยกไม่ขึ้น แสดงว่าเราสำเร็จผลแล้ว อันนี้คือหนักมากนะคะทุกคน หนักแบบสุดๆ บางคนไม่ บางคนไม่สามารถยกขึ้นได้นะคะทุกคน หนูอยากยกขึ้นอยู่แต่ยกขึ้นไม่สุดแขน ระวัง กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง ลูกมาสักการะถึงแล้วนะ ทุกครับก่อน เขียนสวยๆ ณัฐพัฒน์ชัยเลิศ อู้เขียนตัวใหญ่คักเลย
สำองมังกรเลย
สำโองมังกรเลย บู เขียนข้างล่างต่อก็ได้ ถ้าข้างบนมันไม่ถึง อืม อันนี้มาทำบุญ ข้างล่าง ข้างล่าง ทำไมไม่เขียนนามสกุลข้างล่างล่ะ มัน
เดี๋ยวก่อน
เออ มันนะเพิ่น มาเขียนโพเงินโพทอง เอาไปติด เอาไปห้อยได้ไหม ห้อยเป็นบ่ละบาด เขาทำแบบนี้ลูก อ่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันว่างค่ะ เออ แล้วทีนี้ ทีนี้หนูก็เอาโพนั่นน่ะ มาสอดใส่อย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะลูก ทำอย่างนี้ค่ะ
อ่ะ เพราะว่า
อันเนี้ย เอาสอดเข้าไป
ขอค่ะ
อ่า เอาดึงลงมา อ่า แบบนั้นแหละทุกครับ อืม
อันนี้หนูก็ทำแล้วอันนี้หนูก็
อันนี้ อันนี้ ระวังลูก แบบว่าแม่จะถ่ายภาพนิ่ง <laughs> แม่บอกว่าแม่จะถ่ายภาพนิ่ง <laughs> แต่ว่าได้วิดีโอมา เออ เอา เอาเข้าไป <laughs>